ช่วยน้ำปลาหน่อยนะ น้ำปลาขาหยิบไฟฉายให้หน่อยเลยครับอยู่ในเป้น่าอยู่ในเป้ดำเป้เป้แดงอ่ะแดงเล็กอ่ะ
ครับ
นั่นแน่ นะจ๊ะ
เอา จานอีกไหมวะอีกไหมวะ
นี่ ปลาแหละ พูดหมูทอด
กลับไม่ปล่อยกลับไม่ปล่อย
ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พัดจิน ดังสายน้ำที่
เผื่อแบ่งข้าวอีกอีกจานที่เยอะใส่ไว้ได้ตักตรงไม่พอ
น้องน้องแขวนนะครับเป็น
ความหวังดีที่เธอให้สังคม
ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้
รวมดวงใจของเราฟันฝ่า
ผมอีกเหรอคะ
หม้อ
ไม่พอเหรอคะพี่
ฮะ กี่จานอ่ะ
มันมีข้าวเหนียวเหลือด้วยนะ
มีหมูทอดไง
หุงหุงไว้ในหม้อก็ได้อุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวอุ่นเช้าอุ่นเนาะ โต้งกี่มื้อวะเนี่ยเรา
อะไรไอ้พรุ่งนี้อีกมื้อ
ข้าวเนี่ย มื้อมื้อวะหุงมาเลยวะ
กินเลยก็ได้ ข้าวไม่พอเดี๋ยวขอเขา
เอ้ย
น้ำใจยังมีไหม
อะไรคะ
<laughs> ไม่ใช่ข้าวไม่พอก็ขอเขาน้ำใจยังมีกันไหม
เคยคิดจะให้ยังไหม
โวยวายชาวบ้านเอาอย่างนั้น
เพลงนี้แม่งแบบโอ้โหกรี๊ดเลย
ไอ้
ระวังตัวพี่ เราจะไม่ออกชื่อใครนะครับเพราะว่า <laughs> เราอาจจะโดน <laughs> ขึ้นศาลได้
อะไรออฟรถตะกุย ตะกุยดอย
คนที่แบกหามโลกไว้ครึ่งหนึ่ง โลกวันนี้แม้งามเพียงครึ่ง ก็ครึ่งของเธอที่สร้างที่ทำ เศร้า
สุกได้กินแน่นอน แต่ไม่รู้ตอนไหน <laughs> เพราะกับข้าวยังไม่มี
เฮ้ยเสร็จมีหมูทอดแล้วไงกับข้าวอ่ะ
ต้มแกงส้มเว้ย
เออ
ถ้าอยากกินไตปลาแล้วป่ะ
เออ รอบหน้าแล้วนะ รอบหน้าหิ้วน้ำพริกก็สักกระปุกสองกระปุกอ่ะ
ไตปลาแห้งแม่งซื้อไว้แล้วต้มกูลืมเอามาดูดิ
เออ
โอ้โหแม่งอย่างเซ็งอ่ะ
ไม่ทีแรก
ซื้อร้านแกงใต้ไว้ไตปลาแห้งอ่ะ
ทีแรกจะหายนี่ไงน้องก็อยากกินไอ้นี่ปลาช่อนทอดแกงส้มปลาช่อนทอด
อร่อยมากเลย
ปลาช่อนยังไม่มี
โอ้โห จะหายากกันนะ
ไม่ไปนครสวรรค์มันดึกอ่ะมันมืดไปหน่อยไอ้เราก็เกรงใจป้า ไปตลาดอ่ะเอาปลาช่อนอ่ะแล้วสับเป็นชิ้นๆแล้วทอดให้หน่อยอย่าทำแกงส้ม
อืม
อืม
นี่เราจะกินกินข้าวก่อนแล้วไปอาบน้ำใช่ไหม ไปอาบไม่อาบวะกูไม่อาบอ่ะ
เย็นมากอะค่ะ
เห็นปะ
มาก
โอ้โห
ใครชิมอ่ะลองดู
อืมโอเคเนาะ ได้แล้วเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยววะเปรี้ยวพอวะ
อ่าเปรี้ยวเปรี้ยว
พี่น้องขา
มัน เค็มหน่อยไหม
เค็มไปอ่ะ
นกเค็มอีกหน่อยไหม
ลองดูนะชิมนะ
ก็ตักร้อนๆนะชิมมันเล่นในปากพอง
นะเป็นไง
ได้
ได้นะ
ต้องอยู่บ้านมันแกงเองเหรอ
แกงเอง แกงอร่อยกว่าแม่เว้ย
ฮะ
แกงอร่อยกว่าแม่
โอ้โห
ใช่ไหมแล้วทำใส่ใส่บาตรไง
อ๋อ
แล้วก็แบ่งไว้ถ้วยอย่างเงี้ย
เบาเสียงตรงไหนอะ
ไอ้ตัวนี้เพิ่งไอ้ตัวนี้เพิ่งขึ้นเหรอตัวเนี้ยเมื่อกี้
ได้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ กุ้งเสบียงไข่มา
กิโลนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ นี่ว่ากูแบ่งไว้ถ้วยอย่างเงี้ย
หืม
ยกไปให้แม่ แม่ก็ชิมแบบ อืมประมาณแบบอะไรเงี้ย เปรี้ยวไปนะ แล้วเราก็ลุกเดินไปน้องบอก
ผิด
อร่อยกว่ายายทำนะ
<laughs> น้องมึงอะ
<laughs> น้องทำกับข้าวไม่เป็นเลยฮะ แต่แม่งตอนทำบ้านซื้อเตาอบซื้อหาเหวเยอะแยะหมดเลย
ดีแล้ว คือตอนอยู่ด้วยกันให้มันทำเราจะได้ไม่ต้องทำ
น้องสาวคือพี่
ให้โต้งแกงเราจะได้ไม่ต้องแกง
เก่ง
โอ้โห โอเคเพื่อน
ปัญหาก็คือคนต้องทำให้เป็นคน มันเป็นดวง
อะไรนะ
มันเป็นดวง
ชีวิตหนูทำแต่งานนอกอย่างเดียวพอ
เฮ้ย มึงกินข้าวกินวงใหญ่ใช่ปะเขากินวงใหญ่ใช่ปะ
อืม กูโชคดีอย่างเดียวไม่ต้องหาเลี้ยงเขาอะ
ฮะ
โชคดีอย่างเดียวไม่ต้องหาเลี้ยงเขาอะ
ไงฮะ
โชคดีอย่างเดียวไม่ต้องหาเลี้ยงเขาไง
อืม ประมาณนั้นก็คือว่ากองกลางเขาทำคำนวณไปว่าคือมันอยู่ในทริปทัวร์อยู่แล้วใช่ปะ
อืม
แล้วใครอะไรแล้วคนทำอาหารมันนี่ใครอะ
ก็ไม่รู้ช่วยช่วยกันทำอยู่นะ
สตาฟเหรอ
ช่วยช่วยกันทำนะ
อืม แต่พี่การเขานิ่งนะนิ่มเนี่ยนะ ถามว่าแล้วผมกูถามว่าแล้วพี่การทำอะไรผมอาชีพทำนี่อย่างเดียวครับคืออาชีพเที่ยวอย่างเดียว ไม่ไม่เจ๋งดีเหมือนกัน
เออทัพพีก็ไม่ได้เอามาด้วย
อาชีพเที่ยวเลย สวัสดีครับทุกคนรักทุกคนครับ
อัพโหลดตะกุยดอย หาเรื่องยิ่งหายเลย
ออฟรถเพื่อนเลิฟ เพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟ
เพื่อน love เพื่อน love แจ็คเพื่อน love
แบ็คเพื่อนเลิฟ แบ็คกับเลิฟแบบพาที่ผากันหมดเลย มีเรื่องใหม่อะ ที่ฟังมาสามรอบแล้วเพลงนี้ สามเวอร์ชัน อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลุงดอยไม่ใช่ไอ้ลุงลุงลุงดอยลุงดอย ลุงดอย
ทานข้าวครับ เอาเลยครับ
ข้าว ลุงดอยมาชิมกับข้าวลุงสดหน่อยเร็ว
ครับขอบคุณมาก
มามามาลุง
เดี๋ยวดูเส้น นี่ไม่เห็น ต้มมาม่าสักครั้งไม่ต้อง
ตอนเย็นมาม่าครับ ตอนเช้าผมมีกับข้าวแจก
เฮ้ยโต้งอย่าพูดถึงว่าไฟอ่ะของโต้งแม่งไฟมัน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 เขาเรียกว่ามัน
เตาผมใหญ่กว่า
มันละมุนกว่าแล้วเว้ยคือไฟมันออกมานุ่มกว่าไอ้นี่มันออกมาแบบ
เตาผมใหญ่กว่าไง
โต้งเนี่ยไอ้นี่มันเดี๋ยวกระพือเดี๋ยวดูอะไรของมันไม่รู้
เตาผมใหญ่กว่ามัน
แต่มันดีที่ว่ามีที่พวกนี้มีที่ปิดเนี่ย
เออที่กันลม
กันลม
การลมแล้วมันร้อนเร็วแล้วไฟมันไม่เปลือง แพ็คเพื่อนเลิฟ
น้องขาขอไฟหน่อยค่ะ
แพ็คเพื่อนเลิฟ แพ็คเพื่อนเลิฟ ไอ้เลิฟเพื่อนรัก จะพาลูกพิเศษที่หายแล้วลูกสองคนเนี่ย
ด่าแรงแล้วนะ
ยับเลย พิเศษเป็นเป็นหัวหอกนำทีมด้วย
หมาเลย เป็นหมาด่าเป็นหมาเลย เสกเป็นหมา
อ๋อน้องมะม่วงอร่อยนะ พี่ พี่หนึ่งมีโปรแกรมตัดต่อปะ นอนถ่ายอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันน่ามีนะพวกคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆอ่ะ
กับข้าวออฟโรดเว้ย ดูนะคอยดูนะ
พี่หนึ่งส่งส่งข้างล่างแล้วส่งดูข้างบนด้วยนะไม้ผุ <laughs> เดี๋ยวนะแอบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องแดก
เอ้ยได้เว้ยได้ได้ได้มา
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าโอ้ยอีกทีเดี๋ยวไม่ได้กินกูว่า
ไข่ไข่ตกอ่ะเสียดายวะ
ตรงนี้มาแค่กลุ่มเดียวเอง